Mazda BT-50 ปี สองพันยี่สิบ ใหม่ เพิ่งเปิดรับออเดอร์จากลูกค้าชาวออสเตรเลีย และเตรียมส่งรถคันจริงลงโชว์รูมภายในเดือนตุลาคมนี้ Mazda BT-50 ใหม่ เจเนอเรชันที่ สาม ฝาแฝดของ All New Isuzu D-Max ซึ่งเผยโฉมที่ออสเตรเลียเป็นแห่งแรกในโลก ล่าสุดกระบะคันนี้ได้เปิดรับจองจากลูกค้า พร้อมกับวางแผนนำรถลงโชว์รูมจริงในเดือนตุลาคม ให้ผู้คนได้ชมกัน ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าวันเปิดตัวอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม BT-50 ใหม่ แม้จะใช้พื้นฐานเดียวกับ D-Max โฉมปัจจุบัน แต่ทาง Mazda ยืนยันว่าได้รังสรรค์ทุกรายละเอียด ที่สะท้อนถึงความเป็นตัวตนของแบรนด์ให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกมีระดับ ผสมความแข็งแกร่ง รวมถึงห้องโดยสารเลือกใช้วัสดุคุณภาพดี และมอบอุปกรณ์ความปลอดภัยขั้นสูง เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้แก่ลูกค้า ในส่วนขุมพลังในรุ่นท็อปสุดของ BT-50 เลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบเรียง ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร สร้างกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เลือกจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติแบบ หก สปีด ขณะเดียวกันยังได้ติดตั้งถุงลมนิรภัยระหว่างเบาะผู้โดยสารตอนหน้าเป็นครั้งแรก กับบรรดาอุปกรณ์ความปลอดภัยขั้นสูง อาทิระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนรถในมุมอับ และอื่นๆอีกหลายรายการ ภายหลังจาก Mazda BT-50 สองพันยี่สิบ ออกจำหน่ายที่ออสเตรเลีย Isuzu D-Max โฉมใหม่ก็จะตามติดมาเปิดตัว เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ ลองเม้นบอกผมไว้ที่ด้านล่างนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ